ยุ่งหลายแต่มื้อนี้ก็คือสิเป็นตะหลายอยู่
วันนี้
มื้อนี้ก็ยุ่งหลายอยู่
แต่วันนี้น้อยกว่าเมื่อวาน
โอ้ยเมื่อวานโอ้ไม่ไหวเลย
โหลดคลิปยากยากจ้ะสัญญาณบ่ค่อยมีส่วนมันคนมาหลายนี่ใส่บ่ได้เลย
ก็แจ้งมา ถามต้องถามแม่แก้มก็แจ้งบอก
บ่ฮู้
แต่บัตร120 บาทอ่ะ
แม่นแม่น ต่อค่ะ ตอนนี้ก็รออีหล่า ทางเข้า น่าจะมาทางนี้ทางนี้บ่มาดอกมันมืด เพราะว่านี่เพิ่นเตรียมที่จอดไว้ให้แล้ว แม่น
ตรงนี้เข้าไม่ได้
อ๋อก็ซื้อบัตรนะคะซื้อบัตรก็เข้า
คอยซื้อบัตรครับ ไม่งั้นก็ไปปูเสือตรงนี้เข้าไปปูเสือได้แม่ไปปูเสือก่อนเลย เอาให้ปูเขาปูกันเต็ม
ไปจองที่ไว้แม่
ไปเลยไปจองที่ไปก่อนแล้วออกมาซื้อบัตร
จองที่ไว้
ไปจองที่ได้ค่ะ ใครบอกฟรี
อ้า
บาท
พอเราไม่ฟังว่าเรา
มาด้วยเหรอ
ห่าง 40 กิโล เพิ่งมาถึงรอแม่แม่ไง
อ๋อนี่ไง
วันแม่แม่ก็จะไม่รู้จะอยู่ยังไง
แล้วแม่เขาบอกว่างานฟรีไปบอกเขาไงว่าแม่งานฟรี
เอาไม่รู้ไม่รู้ <laughs> หลอกล่อเข้ามา
โอ้ยไปต้ม
เอ๊ะแม่ใหม่นี่ ยังไงเนี่ย
มาถึงหน้างานยังไงก็ต้องจ่าย บัตรเท่าไหร่120ใช่ไหมคะ เออ ก็ว่าอยู่เอ้ามันเป็นมีคนจับแล้วจะฟรีได้ยังไงกัน
ใช่ใช่
แล้วมาแต่โดนแล้ว ค่อยย้อมใจเจ้าเจ้าคือน้ำนี่ทุกงานอีพอ
เอ้าอยู่ใกล้ๆแถวนี้ตามไปหมดแล้ว
เออ
กรุงเทพ
ไปบ่
อุดร
ไปนอนบ้านข่อยก็ได้
โอ้ยบ่ได้
ข่อยสิพาไปเลี้ยงนมจีนลูกทุ่ง
บ่ได้ มันบ่ได้อีหลี
ข่อยบ้านเกิดข่อยอยู่ลม
เขาเข้าใจแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวก็สิมาถล่ม
อุ้ยมาหาลมโหลดจังว่าบ่ย่าน
วันที่ 9 วันที่ 10 11เด้อ
ที่ไหน
อยู่ที่นี่กับที่โคกแต่ยอมาเลย
เดือนไหน เดือนไหน
เดือนมกรา
โอเค
เออเดือนหน้าปีใหม่
มานะ ไปนอนบ้านแม่ก็ได้ บ้านแม่หลังบักไงไปนอนบ้านแม่ก็ได้ ยินดีต้อนรับ
เศรษฐี
บ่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 
เศรษฐีเพชรบูรณ์นั่นเนี่ย
บ่รวยพอมีพอกินไปซุมื้อ
เศรษฐีหนองไผ่
บ่เดือดร้อนผู้ใด
เศรษฐีหนองไผ่เลยละ
อื
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่า
ม
นี่มาทำ
โอ้สาธุสาธุ
มาทำเพราะรักอุ้งอิงอย่างเดียวเนี่ย
เออ
ไม่ใช่มาทำเพราะอยากได้ตังค์
แมน
บ่ได้นำเขาดอก
ได้ตังค์เด้อ
อีหลาพ่ออีหลาเท่านึงก็แล้ว
อยู่บ้านก็ได้ เกือบ4,000ได้พ่อ
นั่น
เราอยู่บ้านเราได้ตังค์เยอะกว่า
วันที่ 10นะวัดประชานิมิตรฟรี
เอานะ
วันที่ 11
ฟรีฟรีแบบนี้อีกหรือเปล่าฟรีแบบนี้
ฟรีจริง ๆ งานวัดฟรีจริง
เอาสวัสดี
ทีนี้วันที่ 10วันที่11วันอะไร
ค่ะสวัสดีค่ะ เจริญพรค่ะเจริญพร
นมัสการ
โอ้นมัสการเจริญพรจ้าอยากหัวเนาะ
โอ้ยน้องแม่ก็ได้
วัดเนาะ
ที่10วัน
เจริญพรน่ะต้องพระเว้า
จ้าสาธุค่ะสาธุโอ้ยข่อยกับบ่เข้าวัดเนาะเขาแต่ข่อย
วันที่10วัน
ได้แฟนอันนักบวชเด้อ
แต่ข่อยบ่เคยเข้าจักเที่ยข่อยก็ยังฮู้อยู่แม่ก็ได้โอ้ยเนาะ
จ้าจ้า
วันเสาร์
นี่แหละลูกก็สิเข้าทางนี้แหละถ้าลูก
วันที่11วันอาทิตย์
อ๋ออยากให้ครบหมื่นเร็วๆอ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะหนูไม่ซีเรียส
มาเลย
อันนี้งานอดิเรกค่ะ
แม่ใหม่ แม่ใหม่จะพาไปเลี้ยงขนมจีน
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลม
ไม่ถ้ามันเป็นถ้าเขาหยุดอะโอ้ยอยู่แน่นอน
11วันที่10 11เสาร์อาทิตย์
ที่นี่กับที่ไหนนะ ที่นี่กับที่
ที่นี่กับพกตะยอ
โคกตยอ
ก็วันเสาร์ก็
เดือนหน้าเดือนหน้า
วันอาทิตย์ก็ไกลหน่อย
ค่ะ
ใกล้เกษียณยังเกษียณเท่าไหร่ครับให้เกษียณเท่าไหร่55
ยังเฮ็ดงานอยู่แม่นบ่
ข้าราชการ
ยังเฮ็ดงานอยู่
เขาจะต่อเป็น65แล้ว
คน
อ๋อเป็นโรงงาน
โรงงานก็55ว่าเกษียณ
โอ้ย60นี่ก็เหลือกินแล้วล่ะ ไปทำมาอย่างกระดอกกระเดีย
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะรอลูกสาวกลับมาพบกันคลิปหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสปอง JO2 Official ค่ะ มาแล้วไปแล้วเห็นพี่มาแล้ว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 ลูกมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปเข้าไปเลยค่ะ
อุ้ยน่ารักมากตัวนิดเดียวโอ้ยแม่ปอง
สวัสดีค่ะ
ปองตามตลอด
ตามค่ะตามลูก
อำเภอวิเชียรบุรี
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวให้เพิ่นทายก่อน
FC
พี่หมอนถ่ายให้ยายหน่อย
เดี๋ยวก็เช็คสาวนะ
อืม
นี่ยื่นโทรศัพท์ให้ คนเลย ให้คน ใช่
เพื่อนไปไหน
นี่ให้นี่ครูหมอนอิงนี่ถ่ายไปเลยฮะ
แม่ถือให้ไหม
ยื่นให้ครูหมอนอิง
อันนี้ของพี่บี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่ง
พี่บีสองอัน
บีไหนเนาะอ๋อพี่บีเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือให้ก่อนก็ได้
ต่อแถวตรงนี้นะคะ
ถือให้ก่อนก็ได้
ถ่ายรูปต่อแถวตรงนี้เลยนะคะถ่ายรูปต่อแถวตรงนี้เลยนะคะ
พี่หมอนอิงพี่หมอนอิงเอามา
ร้องไห้แล้วครับ คุณแม่คนนี้ถึงกับร้องไห้ คุณแม่คนนี้ถึงกับร้องไห้นะครับ
อยากเห็นอยากเห็น เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง เตรียมอันเนี้ยคือเก่า
วันนี้สวยมากวันนี้ วัยรุ่นน่าดูเลย
เตรียมอันเนี้ย
ถึงกับขนลุกเลยเหรอ บางคนก็ร้องไห้เมื่อกี้ร้องไห้ไปแล้ว คนนี้ขนลุก เป็นไงขนลุกเลยเนาะโอ้คุณแม่คุณแม่ขนลุกเลย
โอ้ยยุง
เอาไปถ่ายกันไป
บอกแล้วพี่บอกแล้วพี่บอกกับพี่นนท์ที่ว่า พ่อทุนเรา
พวกนั้นไปไหน
เราต้องอยู่แท้
ขึ้นไลฟ์
ถ่ายให้ค่ะพี่เชิญเลยค่ะเดินมาเลย
เมื่อเช้าไปไหนมา นอนเลย เช้าไม่ได้ไปไหนนะเห็นมาเที่ยงเที่ยงก่อน อ๋อ เมามาไม่เห็นเลย
ถ่ายรูปเชิญเลยนะคะ
ว่าจะหาไปกินข้าวอยู่มาหาอีกทีมาหาไม่เจอ ที่ชวนไปกินข้าว พรุ่งนี้ด้วยแต่พ่อจะไป
พรุ่งนี้อยู่ไกลแม่พรฟินแลนด์จ้า แม่พรฟินแลนด์
เราเอาเงินไห้แม่บ่กล้าเข้าไปพ่อ
เสื้อน้องอุ๋งอิงมีขายนะจ๊ะ เสื้อมีขายนะจ๊ะ เสื้อน้องหญิงตรงนี้เลยนะจ๊ะ เสื้อเชิญเลือกได้เลยนะคะ
ตอนที่น้ำยังไม่ได้อาบ
ถ่ายรูปหน่อยค่ะลูก
เอาโทรศัพท์ให้พี่โอเค มองกล้องนะ
สัญญาณได้ไหมครับสัญญาณได้ไหมครับ ชัดบ่ครับชัดบ่ ชัดไหมครับชัดไหมครับ
โอเค
คือองค์กรของไทยครับ